ครับสำหรับการทดลองในครั้งนี้นะครับ เราก็ได้นำถ่านมาสองชนิดนะครับผมคือ ชนิดชนิดที่หนึ่งกับชนิดที่สองนะครับผม ครับเราก็จะนำตัวอย่างทั้งสอง ชนิดนี้ไปเข้าเครื่องอบที่เครื่อง hot air นะครับ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เพื่อไล่ความชื้นออกจากตัวอย่าง ให้หมดนะครับ
อย่า
ครับเมื่อตัวอย่างแห้งแล้วนะครับ เราก็จะนำมาเข้าเครื่องบดนะครับ เพื่อ ย่อยให้ละเอียด นะครับผม แล้วก็เอียงเครื่อง สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็เปิดถึง สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ปิดเพื่อไม่ให้เครื่องร้อนจนเกินไปนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่บดละเอียดแล้วนะครับผม ทาดา กล้องเห็นไหมครับ โอเคครับผม ครับเราเราก็จะนำผงสารที่ใส่ที่รองสารนะครับ ก่อนไปชั่ง โดยแบ่งชั่งเป็น หนึ่ง กรัมและ ศูนย์จุดห้า กรัมครับ นี่เราก็จะนำสารผงสารนะครับ ไปชั่งที่ชั่ง ของมวลสารนะครับผม
นำฐานตัวอย่างที่เราบดแล้วมาใส่น้ำ เพื่อจะอัดลูกบอลนะคะ นำสารที่เตรียมไว้นะคะ มาใส่เบ้า ให้เต็ม แล้วก็ใส่กระดุมค่ะ
ปิดทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ
จากนั้นก็จะใส่เครื่องอัดนะคะ
เพื่ออัดให้กลายเป็นเม็ดนะคะ จากนั้นนะคะนำเข้าเครื่องอัดเพื่ออัดผงให้กลายเป็นเม็ดนะคะ
อุ๊ย
เอาออกมาให้ดูหน่อย นี่นะคะก็จะกลายเป็นเม็ดแบบนี้เลย เมื่ออัดเป็นเม็ดแข็งได้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปตากแดดหรือว่านำไปเข้าตู้อบ Hot Air Oven นะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบ องศา แล้วก็อบให้แห้งเป็นเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ เพื่อไล่ความชื้นออกจากเม็ดตัวอย่างให้หมดนะคะ
ต่อไปนะคะนำลูกบอมแล้วก็หงายขึ้นอย่างนี้นะคะ เพื่อเอาเชือก มาพัน
อ่ะ เอาไหม
ต่อไปนะคะนำด้ายมาผูกนะคะ ให้ปลาย ห้อยลงนะคะ
ต่อไปนะคะ เราจะจับลูกบอมนะคะ ให้กลับลง แล้ววางถ้วยไว้ที่ ปลายขาของลูกบอมนะคะ จากนั้นนะคะ จับปลายด้ายให้เข้าไปข้างในก้นถ้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำเม็ดตัวอย่างนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยให้ทับได้พอดีค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะประกอบลูกบอมนะคะ เข้าใน กระบอกนะคะ และปิดฝาให้สนิทค่ะ ทำการเปิดคูลลิ่งที่อยู่ด้านขวาของเครื่องนะคะ แล้วก็เปิดวาล์วถังออกซิเจนค่ะ กดเปิดเครื่อง Bomb Calorimeter นะคะ ปุ่มสีเขียวค่ะ
อือหือ
ตกใจ
จากนั้นฝาเครื่องบอมจะเปิดออกโดยอัตโนมัติค่ะ
น้ำปั่น
มัน น่าจะ
ประกอบลูกบอมเข้าไปยังจุดจับนะคะ
เชื่อแซง รู้จักรู้จักตรงนี้
ที่หน้าจอแสดงกราฟตรงเมนูด้านล่างจอตรงตรงตำแหน่งปุ่มที่ สาม จะเปลี่ยนจากคำว่า bomb ไปเป็นคำว่า Start กดปุ่มที่ สาม เพื่อ Start จะเป็นการเริ่มนะคะ รอประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ หากไม่เกิดคำว่า bomb นะคะ หรือว่า Start ที่ปุ่มที่ สาม แสดงว่ามีปัญหานะคะ เราต้องเช็คอุณหภูมิของ cooling ว่าได้ค่าอุณหภูมิต่ำกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบสอง หรือเปล่านะคะ ต้องรอให้อุณหภูมินะคะ ลดลงไปที่ ยี่สิบสอง องศานะคะ เครื่องค่อยจะสตาร์ทได้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วฝาของเครื่อง bomb จะเปิดออกนะคะ และจะได้กราฟการเผาไหม้ที่หน้าจอออกมาค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะนำลูกบอมออกมาทำความสะอาดค่ะนำถ้วยไปล้างด้วยน้ำยาล้างจานให้สะอาดนะคะ โดยขูดเอาคราบการเผาไหม้ออกให้หมดนะคะ จากนั้นนะคะนำลูกบอมมาเช็ดด้วยทิชชู่ให้สะอาดนะคะทำความสะอาดให้สะอาดจนเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็เก็บใส่กล่องไว้เหมือนเดิมค่ะ เมื่อทำการทดลองเสร็จแล้วนะคะ ให้เลือก System นะคะ แล้วก็กด Exit ค่ะ แล้วก็กดไปปุ่มโอเคนะคะ ฝาก็จะเลื่อนลงมาปิดโดยอัตโนมัติค่ะ ทำการปิด cooling นะคะ แล้วก็ปิดเครื่องที่ปุ่มสีเขียวค่ะ ปิดวาล์วที่ถังออกซิเจนนะคะ ก็เป็นการจบการทดลองค่ะ